เขื่อนกิ่วลมปล่อยน้ำแล้ว ช่วยชาวลำปางและตากรอดภัยแล้ง กรมชลประทานเริ่มระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำกิ่วลมจังหวัดลำปางบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำวังตอนล่างช่วยเหลือชาวลำปางและตากให้รอดพ้นภัยแล้ง นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า หลังจากที่ประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดลำปางได้ประชุมหารือเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและภัยแล้งในพื้นที่ลุ่มน้ำวังเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาโดยมีมติให้กรมชลประทานระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำกิ่วลมจังหวัดลำปางจำนวน 15 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพื้นที่ลุ่มน้ำวังตอนล่างที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่จังหวัดลำปางและจังหวัดตาก ขณะนี้กรมชลประทานได้เริ่มระบายน้ำแล้วตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน 2564 และจะระบายน้ำไปจนถึงวันที่ 9 เมษายน 2564 คาดว่าน้ำจะไหลไปถึงอำเภอสามเงาและอำเภอบ้านตากจังหวัดตากประมาณช่วงบ่ายของวันที่ 12 เมษายน 2564 ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ชลประทานติดตามผลการส่งน้ำอย่างใกล้ชิดตามมาตรการแนวทางการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำวังตอนล่างเพื่อควบคุมให้น้ำไหลถึงพื้นที่เป้าหมาย โดยขอความร่วมมือไม่ให้มีการสูบน้ำระหว่างการส่งน้ำมายังปลายทางยกเว้นกรณีสูบน้ำเพื่อการประปาและให้หน่วยงานที่รับผิดชอบอาคารบังคับน้ำที่อยู่ระหว่างเส้นทางน้ำปิดประตูระบายน้ำทุกแห่งตั้งแต่วันที่เริ่มระบายน้ำและขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งเตือนไปยังผู้ทำกิจการด้านปศุสัตว์และประมงรวมถึงงานก่อสร้างในลำน้ำวังขนย้ายวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องมือออกจากลำน้ำวังพร้อมประสานงานไปยังจังหวัดตากให้จัดทำฝายชั่วคราวเพื่อเก็บกักน้ำที่ระบายจากเขื่อนกิ่วลมสำรองไว้ใช้ในอนาคตอีกด้วย
คือเป็นปริมาณน้ำทั้ง 15 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย จะช่วยเหลือในพื้นที่จังหวัดลำปางประมาณ 10 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือไปถึงจังหวัดตากอีกประมาณ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรตามการประเมินจากปริมาณความต้องการใช้น้ำของจังหวัดตากนะครับ จาก การคำนวณของทางส่วนบริหารจัดการน้ำประมาณ 6 วันจะพ้นถึงรอยต่อระหว่างจังหวัดลำปางกับจังหวัดตากครับ